สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ รถสวยๆ ราคามอไซค์ค่ะทุกท่าน 59,000 บาทนะคะ มาไวไปไวแน่นอนค่ะทุกท่านคันนี้ เลขทะเบียนก็สวยด้วยค่ะ Honda civic es นะคะ เป็นรถยนต์ปี 02 ค่ะ เจ้าของใช้ถนอมมากๆ ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ ทรงสวยนะคะ ไม่เคยแก๊สค่ะทุกท่านเป็นสีน้ำเงินนะคะ ราคา 59,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้ด่วนๆก่อนเก็บงานนะคะ ขายเงินสดอย่างเดียวค่ะทุกท่าน ไมล์น้อยไม่เคยแก๊สนะคะ เครื่องยนต์ D17A ค่ะ ความร้อนปกติ เกียร์ออโต้นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ซีดี ครบค่ะล้อแม็กขอบ 15 เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ ดูแลรักษาเป็นอย่างดี อัตราการเร่งดี ไม่เคยติดแก๊ส สนใจติดต่อโทรหาเจ้าของได้เลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมนัดดูรถทดลองขับนะคะ ติดต่อสายตรงเข้าไปได้ค่ะ รถคันนี้นะคะอยู่ที่รังสิตคลอง2ค่ะ ติดต่อนัดหมายโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงและเดินทางไปชมตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ